สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณตะวันบุญไทย ครูกศนตำบลกู่ทอง หรือเรียกว่าครูลีก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา ครูชื่อภัทราพรดอกภักดี หรือจะเรียกครูว่าครูนางนะคะ ครูเป็นครูศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองบุญชู ตำบลกุทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับครูทั้งสองท่านอีกครั้งนะคะใน อี พี สอง นะคะ วิชาการเงินเพื่อชีวิต สาม รหัสวิชา สามสองศูนย์สองเก้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การวางแผนการเงินค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการวางแผนการเงิน การวางแผนการเงินเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตได้อย่างเป็นระบบ ให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย มีเงินใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีเงินออมไว้ซื้อสิ่งต่างๆ หรือลงทุน รวมไปถึงมีเงินไว้ใช้ยามแก่ชราค่ะ การวางแผนการเงินในแต่ละช่วงวัยไม่ว่าคนเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงวัยไหน อายุเท่าไหร่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ คนทุกคนจึงควรจะวางแผนการเงิน แต่อายุที่แตกต่างกันทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป แต่ละคนจึงมีการวางแผนการเงินที่ไม่เหมือนกันค่ะ การวางแผนการเงินนะคะ ขั้นตอนของการวางแผนการเงินจะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การประเมินฐานะการเงินของตนเอง สอง ตั้งเป้าหมายการเงิน สาม จัดทำแผนการเงิน สี่ ปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัด ห้า ตรวจสอบและปรับแผนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่สองนะคะ การประเมินฐานะการเงินของตนเอง การประเมินฐานะการเงินเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการวางแผนการเงินโดยจะเริ่มจากการที่พิจารณาว่าเรามีฐานะการเงินในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ การประเมินฐานะการเงินเนี่ยสามารถทำได้หลายด้าน ซึ่งแต่ละด้านน่ะจะมีเครื่องมือที่ช่วยประเมินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ การประเมินฐานะทางการเงินที่สำคัญจะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การประเมินฐานะการเงินภาพรวม สามารถประเมินฐานะการเงินโดยการคำนวณความมั่นคงสุทธิ ซึ่งก็คือมูลค่าที่เหลืออยู่หลังจากที่นำทรัพย์สินทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินทั้งหมดค่ะ สอง การประเมินด้านหนี้นะคะ สามารถประเมินได้จากอัตราส่วนภาระหนี้ต่อรายได้ต่อเดือนค่ะ ซึ่งเป็นสัดส่วนการชำระหนี้ต่อรายได้ นอกจากจะทำให้ทราบภาระหนี้ที่จะต้องจ่ายต่อเดือนแล้วนะคะ ยังสามารถใช้ประเมินความสามารถในการชำระหนี้ที่ต้องการกู้เงินในอนาคตด้วยค่ะ อัตราส่วนภาระหนี้ต่อรายได้นะคะ สามารถคำนวณได้จากนำจำนวนหนี้ที่ต้องการจ่ายต่อเดือนนะคะ หารด้วยจำนวนรายได้ที่ได้รับในแต่ละเดือนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะบอกว่าเรานำรายได้ที่มีไปจ่ายหนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะ สามนะคะ การประเมินด้านการออมค่ะ สามารถประเมินได้จากอัตราส่วนเงินออมต่อรายได้ต่อเดือนนะคะ อัตราส่วนนี้นะคะ คำนวณได้จากจำนวนเงินที่ออมต่อเดือน หารด้วยจำนวนรายได้ที่ได้รับในแต่ละเดือนนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะบอกว่าเรานำรายได้ที่มีไปเป็นเงินออมเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ค่ะ สี่นะคะ การประเมินด้านรายรับและรายจ่าย สามารถประเมินได้จากการบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วสังเกตว่าในแต่ละเดือนน่ะเรามีรายรับและรายจ่ายอะไรบ้างค่ะ
เรื่องที่สาม การบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการประเมินตนเอง เพื่อวางแผนในการเงิน โดยการบันทึกรายรับรายจ่ายจะทำให้ทราบถึงลักษณะของรายได้และนิสัยการใช้จ่ายของผู้บันทึก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการเงิน เรามาดูขั้นตอนของการจัดทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ หนึ่ง การกำหนดระยะเวลาที่จะบันทึก เช่น หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี หรือตลอดไป สอง เลือกสมุดบันทึก เพื่อใช้ในการบันทึกรายรับรายจ่าย ควรเลือกสมุดเล่มเล็กที่สามารถพกพาสะดวกได้ หรืออาจบันทึกลงในสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะ สาม จดการรับการจ่ายเงินทุกครั้งลงในสมุดบันทึกรายรับรายจ่าย ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนมากหรือจำนวนน้อยก็ไม่ควรละเลย และไม่ควรปรับเปลี่ยนตัวเลขหรือรายการทั้งนี้เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายที่แท้จริง โดยจะแยกรายจ่ายออกเป็นสองประเภท ได้แก่รายจ่ายจำเป็นและรายจ่ายไม่จำเป็น เรามาดูนะคะว่ารายจ่ายจำเป็นคืออะไร รายจ่ายจำเป็นหมายถึงรายจ่ายที่ต้องจ่ายไม่สามารถตัดออกได้ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญสำหรับชีวิต เช่น ค่าอาหาร ค่าผ่อนหรือเช่าบ้านที่อยู่อาศัย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงาน ค่ารักษาพยาบาล ค่าเทอม สอง รายจ่ายไม่จำเป็น หมายถึงรายจ่ายที่ไม่มีบทบาทสำคัญต่อชีวิต จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เป็นแค่เพียงความต้องการเท่านั้น เช่น ค่าอุปกรณ์การแต่งรถ ค่าหวย ค่าเสื้อผ้าที่สวยงาม แต่ไม่ได้ใช้ ค่าเหล้า ค่าบุหรี่ สี่ รวมยอดเงินของรายรับ เงินออม รายจ่ายที่จำเป็น และรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมด เพื่อใช้วิเคราะห์พฤติกรรมการใช้จ่ายของตนเอง ส่วนประกอบที่สำคัญของการบันทึกรายรับรายจ่าย เรามาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของการบันทึกรายรับรายจ่ายควรเป็นตารางที่มีความยาวเพียงพอต่อการบันทึกตลอดระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน อาจใช้กระดาษมากกว่าหนึ่งหน้า หรือจะต้องประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้นะคะ วันที่ รายการ รายรับ เงินออม รายจ่าย สอง ส่วนของการสรุปรายรับรายจ่าย เป็นสรุปการใช้จ่ายในแต่ละเดือน เพื่อให้ทราบว่าผู้บันทึกใช้จ่ายเกินรายรับที่ได้รับมา หรือไม่สามารถคำนวณได้จากนำยอดรวมของรายรับตลอดทั้งเดือน ลบออกด้วยเงินออมและรายจ่ายทั้งสองประเภทที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน ดังตัวอย่างที่ครูให้ดูนี้นะคะ สาม ส่วนของการวิเคราะห์รายรับรายจ่าย เป็นการวิเคราะห์รายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน โดยผู้บันทึกสามารถวิเคราะห์บันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองได้สี่ด้านดังนี้ หนึ่ง รายรับให้พิจารณาถึงจำนวนและความถี่ของรายรับ สอง เงินออมให้พิจารณาถึงจำนวนความถี่ของการออม สาม รายจ่ายไม่จำเป็น โดยเปรียบเทียบกับรายจ่ายที่จำเป็นว่ารายจ่ายไหนสูงกว่ากัน สี่ รายจ่ายจำเป็น ให้ทบทวนรายจ่ายจำเป็นอีกครั้งว่าทุกรายการเป็นรายจ่ายจำเป็นทั้งหมดจริงหรือไม่ การวิเคราะห์รายรับรายจ่ายดังตัวอย่างที่ครูเสนอที่ครูให้ดูนี้นะคะ ประโยชน์ของการบันทึกรายรับรายจ่าย การบันทึกรายรับรายจ่ายที่มีข้อมูลครบถ้วน และบันทึกติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งเดือนจะมีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ทำให้รู้ถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายที่อาจทำให้เกิดปัญหาเงินไม่พอใช้ สอง ทำให้สามารถวางแผนการเงินที่เหมาะสมกับพฤติกรรมของตนเองได้ สาม ทำให้เห็นสัญญาณของปัญหาของการเงิน และสามารถวางแผนแก้ไขได้ ต่อไปเรามาดูหลักการจัดลำดับความสำคัญของของรายจ่ายนะคะ หนึ่ง ให้จ่าย รายจ่ายจำเป็นและไม่สามารถรอได้ก่อน สอง ให้ออมเงินเพื่อจ่าย รายจ่ายจำเป็นแต่สามารถรอได้ สาม ให้พยายามตัดใจจากรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ
เรื่องที่สี่ การตั้งเป้าหมายและจัดทำแผนการเงิน การตั้งเป้าหมายการเงินเป็นการกำหนดจุดหมายด้านการเงินที่ต้องการไปให้ถึง ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งในการวางแผนการเงิน โดยจะต้องอาศัยข้อมูลจากการประเมินฐานะการเงิน เพื่อให้ได้เป้าหมายการเงินที่สอดคล้องกับความสามารถทางการเงินของผู้วางแผนการเงินนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายการเงินที่ดีจะมีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ทำให้เราอ่ะจัดทำแผนการเงินได้ง่ายขึ้นนะคะ สอง ให้เกิดทำให้เกิดความมุ่งมั่นและบรรลุสิ่งที่ต้องการง่าย สาม ทำให้ทราบถึงอุปสรรคที่อาจทำให้ไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สี่ ช่วยให้บรรลุเป้าหมายด้านอื่นๆค่ะ เป้าหมายการเงินที่ควรมีในชีวิตนะคะ เป้าหมายด้านรายรับนะคะ เพิ่มรายได้จากการทำอาชีพเสริมเช่น ไปขายของขายขนมหรือว่าขายออนไลน์นะคะ เป้าหมายด้านการออม ออมก็คือออมเพื่อเหตุฉุกเฉิน ออมเพื่อเป็นค่าเล่าเรียน ออมเพื่อแต่งงาน ซื้อรถ ซื้อบ้านเพื่อการลงทุนเป็นต้นนะคะ เป้าหมายด้านรายจ่ายนะคะ ลดรายจ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก เช่น ลดการซื้อหวย ลดการกินเหล้า ซื้อบุหรี่ เป็นต้นนะคะ เป้าหมายด้านหนี้สินนะคะ เพื่อปลดหนี้รถหนี้บ้านนะคะ ลดหนี้บัตรเครดิตบัตรต่างๆ เป็นต้นค่ะ การวางแผนการเงิน ขั้นตอนการจัดทำแผนการเงินนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดและความชอบของผู้วางแผน แต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีหลักๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ระบุเป้าหมายการเงินค่ะ เพื่อบอกจุดหมายของแผนทั้งหมดนะคะ โดยจะต้องเป็นไปตามหลักเป้าหมายเงินที่ดี สอง ระบุจำนวนเงินที่ต้องการนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยจะต้องระบุจำนวนเงินหรือตัวเลขให้ชัดเจนค่ะ สาม ระบุระยะเวลาที่ต้องใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเงินนะคะ โดยระบุเป็นจำนวนวันเดือนหรือปีค่ะ สี่ คำนวณจำนวนเงินที่ต้องการออมต่อเดือนค่ะ โดยคำนวณว่าต้องออมเงินเดือนละเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้ได้จำนวนที่ต้องการ สามารถคำนวณได้จากการนำเงินที่ต้องการ หารด้วยระยะเวลานะคะ ก็จะทำให้ทราบว่า เราควรเก็บเดือนละเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ห้าค่ะ
เรื่องที่ห้า การออม การออมเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งในปัจจุบันไปเก็บสะสมไว้ในอนาคต ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบตั้งแต่การเก็บสะสมด้วยตนเอง เช่น การหยอดกระปุกออมสิน การเก็บสะสมไว้ที่บ้าน ไปจนถึงการนำไปฝากไว้กับสถาบันการเงิน ซึ่งมักอยู่ในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียเงิน เงินต้นต่ำ และได้รับผลตอบแทนที่ไม่สูงนักเมื่อเทียบกับการลงทุน เช่น การฝากเงินในบัญชีการฝากออมทรัพย์ ฝากเงินบัญชีการฝากประจำ การซื้อฉลากออมสิน ประโยชน์ของการออม หนึ่ง ช่วยแบ่งเบาภาระเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สอง ช่วยลดความเสี่ยงที่จะมีปัญหาการเงิน สาม ช่วยทำให้เกิดฝันเป็นจริง สี่ ช่วยสร้างโอกาสให้มีรายได้มากขึ้น ต่อไปเรามาดูเป้าหมายของการออมนะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง การออมเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน สอง การออมเมื่อใช้จ่ายในยามชรา สาม การออมเพื่อหาค่าใช้จ่ายจำเป็นที่เป็นเงินก้อนใหญ่ สี่ การออมเพื่อการลงทุน ห้า การออมเพื่อของที่อยากได้ หก เงินออมเพื่อปลดหนี้ ค่ะ หลักการออมให้สำเร็จ หนึ่ง ออมก่อนใช้ เมื่อได้รับเงินมาควรแบ่งเงินไปออมไว้ทันที เพราะหากใช้ก่อนออมสุดท้ายอาจไม่เหลือเงินให้ออมได้ดังที่ตั้งใจ สอง แบ่งเงินเป็นส่วนๆ ตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ เช่น เงินออมเผื่อฉุกเฉิน เงินออมเพื่อใช้จ่ายในยามชรา เงินออมเพื่อซื้อสิ่งของที่อยากได้ และใช้เงินตามวัตถุประสงค์นั้นๆ ไม่ปะปนกัน สาม เรามีวินัยในการออม โดยใช้เทคนิคการออมที่สนุกสนาน ทำได้ง่ายเพื่อสร้างแรงจูงใจในการออมให้ได้ตามที่ตั้งใจไว้นะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติ กอช และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หนึ่ง กองทุนการออมแห่งชาติ กอช เป็นกองทุนสำหรับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี ซึ่งไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญ ภาครัฐ หรือเอกชน หรือกองทุนตามกฎหมายอื่นที่ได้รับเงินสมทบจากรัฐหรือนายจ้าง สอง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คือกองทุนที่ปลูกที่ลูกจ้างและนายจ้างจัดตั้งขึ้นด้วยความสมัครใจ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการออมเงินแบบผูกพันระยะยาวสำหรับลูกจ้าง เพื่อใช้จ่ายเมื่อยามเกษียณอายุทุพพลภาพหรือต้องออกจากงาน ซึ่งเงินที่นำเข้ากองทุนประกอบไปด้วยสองส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง เงินที่ลูกจ้างจ่ายเข้ากองทุนเรียกว่าเงินสะสม ซึ่งกฎหมายกำหนดให้สะสมไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง สอง เงินที่นายจ้างจ่ายเพิ่มให้ เรียกว่าเงินสมทบ ซึ่งกฎหมายกำหนดให้สมทบไม่ต่ำกว่าเงินสะสมของลูกจ้าง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูลีและครูนางนะคะ ก็ได้มาให้ความรู้วิชาการเงินเพื่อชีวิต สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การวางแผนการเงินนะคะ ทั้ง ห้า เรื่องครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ขอให้นักศึกษาศึกษาความรู้จากลิงก์ที่ครูฝากไว้ด้านล่างนะคะ และก็ทำสมุดบันทึกกิจกรรมให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ